สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งนะครับ ก็นี่ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์มาสงกรานต์ก็เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ นี่ไม่ได้มาอู่ต่อเติมทรัพย์นะครับ มัวแต่ติดธุระช่วงนี้ ก็เจ้าของทักมาให้มารีวิวรถดูให้หน่อยนะครับ นี่เจ้าดั้มชุมพล ว่าไปถึงไหนแล้ว นี่กระบะก็เสร็จแล้วนะครับ นี่เหลือแต่หลังคา นี่ครับ รายละเอียดก็ดูเอาเลยนะครับนี่ มีคนทักมาเยอะเลยนะครับ ว่าคันนู้นคันนี้ราคาเท่าไหร่ ถ้าผมลงเบอร์โทรไปครับ โทรมาสอบถามเจ้าของอู่เองเลยนะครับนี่ เพราะว่าเรื่องรายละเอียดเรื่องราคาก็ต้องคุยกับเจ้าของอู่เอานะครับ นี่ ถ้าไม่มีเบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวทักมาทางผมว่าขอเบอร์โทรเจ้าของอู่เดี๋ยวผมส่งไปให้นะครับ เพราะว่าบางคลิปผมก็ไม่ได้ลงเบอร์โทร นี่ครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาได้เปิดดูนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับนี่ คันนี้เป็นดัมนะครับดัมชุมพล นี่ครับ หลังคาก็ เสร็จไหมช่างเดือนนี้สิ้นเดือน เลทแล้วนะเนี่ยต้องเสร็จนะครับ สิ้นเดือนนี่ ถ้ายังไงทักมาหาช่างเลยนะครับนี่เจ้าของรถนี่ เพราะว่าผมก็ว่านี่มัน ล่าช้าไปพอสมควรนะครับ แต่ว่ามันติดรายละเอียดครับ ช่วงนี้ก็เทศกาลด้วย ไอ้เหล็กบางตัวชิ้นงานบางตัวก็ติดสงกรานต์นะครับ ส่งมาไม่ครบ นี่เขาก็บอกว่ารอหลังสงกรานต์นะครับ แต่ว่า ทางอูก็ทำทุกวันครับงาน ก็นั่นแหละครับ นี่ทางอูก็ทำทุกวันนะครับ งาน เหลือรายละเอียดบางตัวนะครับ นี่งานบางตัว ยังไม่มาส่งก็ยังขึ้นงานไม่ได้ครับ ก็ต้องรอนะครับ ช่วงนี้ติด เทศกาลสงกรานต์ก็หลังจากนี้ก็น่าจะ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เทศกาลสงกรานต์ผ่านไปแล้ว นี่ ดั้มชุมพลนะครับนี่ เจ้าของรถก็อยากเห็นครับ นี่อยากให้รีวิวให้ดูก็วันนี้ก็มาแล้วครับ นี่ก็จะประมาณนี้แล้วนะครับนี่ ไม่เกินสิ้นเดือนนี้นะครับ ช่างเขาบอก แน่นอนเลย 100%นะครับ สิ้นเดือนนี้ เลทไปอีกนิดหน่อยแต่ก่อนบอกว่าประมาณกลางเดือนครับ นี่ มันติดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ บางทีงานบางตัวก็สั่งแล้วครับมาไม่ครบ ก็ต้องรอนะครับนี่ ถ้าใครอยากได้คันต่อไปนะครับ นี่ทรงประมาณนี้หรือว่าทรงธรรมดานะครับ ติดต่อมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับนี่ ไอ้รถธรรมดาเราก็มีนะครับ ราคาเริ่มต้นก็ราคาเบาๆครับนี่คันนี้เป็นคันดำนะครับนี่ เกียร์ก็เป็นเกียร์โฟนะครับดำก็เป็นดำกระบอก ไม่ใช่ดำไฟฟ้านะครับนี่ถ้าใครสนใจนะครับโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ครับ ดำเราทำได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดำกระบอกดำไฟฟ้านะครับ รายละเอียดก็คุยกับเจ้าของอู่อีกทีหนึ่งนะครับนี่ แต่ว่าทรงรูปรถก็จะประมาณนี้นะครับนี่ ไอตัวนี้ยังไม่ได้ขึ้นหลังคานะครับ แต่ว่าหลังคาเราทำเสร็จแล้วนะครับ นี่รอ นี่ครับ มันล่าช้าเพราะงานบางตัวมันยังไม่มาส่งยังไม่ครบครับ ยังขึ้นงานไม่ได้ นี่ต้องขอโทษขออภัยเจ้าของรถอีกทีหนึ่งนะครับนะที่ว่าล่าช้า เพราะว่างานสั่งไปแล้วครับ บางทีมาลงเราไม่ได้เช็คครับ มันมาไม่ครบ นี่ก็ต้องขอโทษขออภัยเจ้าของรถอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ ถ้าใครสนใจนะครับ คันนี้เป็น แขวนล้อนะครับนี่ดำแขวนล้อ นี่แขวนล้อก็จะประมาณนี้ครับล้อหลัง ข้างละ2ล้อนะครับนี่ หรือใครจะเอาดำแบบกระทะ ไอ เพลาลอยนะครับ นี่ก็ เรื่องราคาก็ต้องคุยกับเจ้าของอู่อีกทีนะครับนี่ ถ้าใครสนใจนะครับ รายละเอียดนี่ ถ้าเรื่องราคาผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับแต่ นี่ถ้าเรื่องรายละเอียดก็ต้องคุยกับเจ้าของอู่อีกทีหนึ่งนะครับนี่ แต่ว่าไอ้ทางอู่ทำได้หมดนะครับ จะเอาแบบไหน ไอ้ทางอู่รับประกันว่าทำได้หมดนะครับ ลูกค้าต้องการแบบไหนก็โทรมาคุยมาสอบถามได้เลยนะครับนี่ พวงมาลัย power พวงมาลัยธรรมดานี่ จะเป็นคันซีธรรมดาหรือว่าจะเป็นคันซีใหญ่ มีให้เลือกหลากหลายราคานะครับนี่ ให้คุยมาสอบถามกับทางอู่ได้เลยนะครับนี่ ตอนนี้ก็ติดจองคันนี้คันสุดท้ายนะครับนี่ แต่ว่าทางอู่ก็ยังมีอู่น้องเล็กครับ นี่ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับนี่ อู่น้องเล็ก ได้ข่าวว่าสอบถามเจ้าของอู่ว่าขึ้นสีขึ้นลายแล้ว นี่ เดี๋ยวประมาณพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดู ถ้าเรื่องราคายังไงก็โทรมาคอย มาคุยกับทางอู่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเรื่องราคาก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่ เจ้าของรถนะครับ จะให้ทางอู่เพิ่มเติมตัวไหน ส่วนราคามาตรฐานที่เปิดไปก็ แล้วแต่คันซีด้วยครับคันซีเล็กคันซีใหญ่นี่ ก็ต้องคุยกันอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ ถ้าใครสนใจนะครับ ผมว่าโทรมาคุยมาสอบถามกับเจ้าของอู่เองดีกว่าครับ เรื่องรายละเอียดนะครับ มันจะได้รู้ครับ ทักมาทางผมก็ส่วนมากผมก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดนะครับ คุยกับเจ้าของอู่ดีกว่าครับ เรื่องรายละเอียด ว่ารถประมาณนี้ครับทรงประมาณนี้คันซีแบบนี้ ให้เสริมแหนบประมาณนี้ครับ ราคาเท่าไหร่ นี่อยากได้ราคาเบาๆราคาประมาณไหนมีเงินเท่าไหร่ครับ คุยสอบถามกันได้เลยนะครับนี่ เจ้าของช่วงนี้ครับเจ้าของอู่บอกว่าอู้ขาดเสียงโทรศัพท์เหลือเกิน อยากได้ยินเสียงโทรศัพท์โทรมาหาฮัลโหล คันนี้ปล่อยไปหรือยัง นี่ครับ ถ้าใครสนใจรีบเลยนะครับ นี่ทรงประมาณนี้ครับ แต่ว่าหน้าตาก็รออีกแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ ให้ดูแบบช่วงกระบะไปก่อนนะครับ นี่ดัม คันนี้เป็นดัมชุมพลนะครับนี่ แกจะเอาแขวนล้อ คันซีเป็นคันซีดีแม็กครับคันซีใหญ่ เพราะว่าดัมมันต้องใช้คันซีใหญ่นะครับ ถ้าใครสนใจรายละเอียดนะครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ โทรมาคุยกับเจ้าของอู่เลยนะครับ เรื่องราคาก็ต้องคุยกับเจ้าของอู่เอาครับ เนี่ยว่าจะเอาดัมแต่ว่าจะเอาเพลาลอย ไม่เอาแขวนล้อ ก็อีกราคาหนึ่งนะครับนี่ต้องคุยกับเจ้าของอู่เอา นะครับ ครับยังไงคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจเพลินรถเกี่ยวซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ